ศูนย์ แยกกักผู้ป่วยโควิดที่ ยอแซฟอุปถัมภ์ตรงนี้นะครับเกิดขึ้น ด้วยเหตุผลของความต้องการของผู้ป่วยนะครับในช่วงที่ผ่านมาที่มีจำนวนมากเนาะแล้วก็ทางภาครัฐไม่สามารถรองรับได้นะครับแล้วโดยเฉพาะ การรองรับข้ามพื้นที่นะครับซึ่งผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถได้รับบริการตรงนั้นนะครับศูนย์นี้เกิดขึ้นนะครับโดยดำริของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพนะครับโดยพระคุณเจ้า พระคาร์ดินัลฟรังซิสเซเบเกรงศักดิ์นะครับก็ได้พูดคุยกับทางคุณพ่อปิยชาติมกรคันซึ่งเป็นอุปสังฆราช แล้วก็ส่งเรื่องมายังพ่อ ให้ช่วยหาทางนะครับเพื่อรองรับในส่วนที่เราจะดูแลนะครับโดยเฉพาะคนที่อยู่ในชุมชนวัดของพวกเรา โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์ของเราสถาบันยอแซฟนะครับเราก็ มีพื้นที่นะครับที่พอจะ เอื้ออำนวยกับสถานการณ์นี้ได้ นะครับเพียงแต่ว่าประเด็นสำคัญที่สุดก็คือการดูแลทางการแพทย์พยาบาลซึ่ง เราก็มีโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานหนึ่งของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพของเราเป็นหน่วยงานของพระศาสนจักรเองนะครับที่ เรามีจุดประสงค์มีเป้าหมายเดียวกันในเรื่องงานอภิบาลในเรื่องของการดูแลนะครับแล้วก็เป็นเครื่องหมายของความรักของพระศาสนจักรอยู่แล้วด้วยนะครับที่เราจะต้องเผยแสดงความรักของพระเจ้าให้ทุกคนได้รู้ดังนั้นจึงไม่มีปัญหาที่เราจะประสานความร่วมมือกันนะครับสังฆมณฑลสนับสนุนทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์กับทางสถาบันยอแซฟของเราก็ร่วมมือกันที่จะทำงาน
เรามีจิตสำนึกอยู่เสมอว่าโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์เป็นส่วนหนึ่ง ของอัครสังฆมณฑลกรุงเทพที่ได้เปิดโรงพยาบาลนี้เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วย ทางโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์จะเป็นผู้ที่รับผิดชอบในการคัดกรองผู้ป่วย ที่จะเข้ามารับการรักษาและดูแล ในด้านการเยียวยาโดยมีแพทย์พยาบาลที่จะเป็นผู้ที่ดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยวิดีโอคอลแล้วการดูแล จะสม่ำเสมอจนกว่าผู้ป่วยจะได้รับ สุขภาพที่ดีกลับคืนมาค่ะ
ขั้นตอนของการดำเนินงานสำหรับผู้ที่มีความจำเป็นในกรณีที่เจ็บป่วยนะครับจริงๆพ่อต้องบอกก่อนว่า หน้าที่การดูแลผู้เจ็บป่วยโควิดนะครับเป็นหน้าที่ของภาครัฐซึ่งเขาก็มีบริการในทุกพื้นที่ แต่ว่าในบางกรณีที่เป็นผู้ป่วยสีเขียว แล้วอยากที่จะแยกออกจากครอบครัวด้วยเหตุผลว่าในครอบครัวมีอยู่กันหลายคนนะครับ เพื่อความปลอดภัยของคนที่เหลือที่ยังไม่ได้เจ็บป่วยนะครับก็ สามารถติดต่อผ่านทางคุณพ่อเจ้าวัดได้นะครับคุณพ่อปิยชาติได้ประสานไปทางคุณพ่อเจ้าวัดทุกท่านด้วยเรื่องของระเบียบการเรื่องของวิธีการขั้นตอนนะครับและเมื่อไปถึงทางคุณพ่อเจ้าวัดแล้วนะครับก็จะมีการโทรศัพท์ติดต่อมายังทีมงานที่โรงเรียนยอแซฟของเรานะครับโดยจะมี คุณครูของโรงเรียนร่วมกับคณะพยาบาลของโรงพยาบาลเซนต์หลุยส์ที่จะดำเนินการคัดกรองอาการนะครับตามกระบวนการทางการแพทย์แล้วก็เมื่อเข้าเกณฑ์นะครับทาง ศูนย์ของเราก็จะรับเข้ามานะครับโดยมีการอธิบายการเตรียมการต่างๆนะครับจนมาถึงเข้ามาพักอยู่ที่นี่
สำหรับผู้ที่เผชิญกับสถานการณ์โควิดโดยเฉพาะบรรดาผู้ที่ติดเชื้อหรือบรรดาผู้ที่เสี่ยงเนี่ยนะครับแน่นอนพวกเขา มีความไม่สบายใจมีความทุกข์มีความเจ็บป่วยเนาะ กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แต่คำพูด ที่ให้กำลังใจอย่างเดียวเนี่ยก็ไม่ค่อยเพียงพอเพราะว่าพอได้พบกับบรรดาสัตบุรุษที่ป่วยโทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันเนี่ย เรานอกจากการให้กำลังใจด้วยคำพูด ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากนะครับเพราะต้องบอกเป็นเรื่องที่ยาก เราไม่ได้เป็นเนี่ย เราก็สามารถพูดให้เขาอย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่คนที่อยู่ในสถานการณ์ที่เขาติดเชื้อจริงๆเนี่ยเขามีความทุกข์ มีความหวาดกลัวอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าหวาดกลัวว่ามันจะหนักรุนแรงจนกระทั่งทำให้เขาเสียชีวิตเพราะฉะนั้น กำลังใจเหล่านี้นอกจากคำพูดแล้วสิ่งที่สำคัญนะครับก็คือการช่วยเหลือ ด้าน คำปรึกษา สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราเป็นคาทอลิก เรามีความเชื่อในพระเจ้า ด้วยความเชื่อนี้ เราสวดภาวนาเพื่อบรรดาบุคคลเหล่านี้เพราะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญ
ความป่วยไข้เป็นสิ่งที่ชีวิตเราจะหลีกหนีไม่พ้นนะคะแต่เมื่อเราอยู่ต้องตกอยู่ในสถานแห่งความเจ็บไข้ได้ป่วยนี้ขอให้เรามีความหวังนะคะว่าวันหนึ่งเราจะมีสุขภาพที่ดีกลับคืนมาถ้าเราแต่ละคนพยายามที่จะดูแลเอาใจใส่และปฏิบัติตามสิ่งที่ตัวเองต้องปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของตนเอง
ความช่วยเหลือจากหลายๆด้านเนี่ยเราก็จะทำให้เรามั่นใจว่า เมื่อมีคนที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วเขามาอยู่กับเรา เราสามารถดูแลเขาได้อย่างดีใช้โอกาสนี้เพื่อแสดงมิตรภาพและน้ำใจความเป็นคนไทยของเราแล้วก็โดยเฉพาะความเป็นคริสตชน เรามี เอกลักษณ์ของความมีน้ำใจ ของความเอื้อเฟื้อนะครับสถานการณ์นี้ดูแลตัวเราเอง แล้วก็ดูแลกันและกันสำคัญที่สุด